สวัสดีครับสวัสดีปู่สมนะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณพ่อหรือว่าปู่สมนะครับผมเป็นเจ้าตำหนักที่นี่เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือวันนั้นก็ได้ไปร่วมงานกับคุณพ่ออยู่นะครับแต่ว่าแอดมินมีเรื่องด่วนก็เลยทำให้ต้องกลับก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
<coughs>
วันนี้ก็จะมาขอแนวทางของคุณพ่อเป็นแนวทางความฝันนะครับแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็คือไม่ได้สื่อสารกับน้องส้มฉุนแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ครับแต่ช่วงนี้น้องส้มฉุนไปซื้อสารกับพี่บัว สส่วนมากครับ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
ครับ
คือปู่ทุกองค์ทุกองค์ก็ตอนนี้ลงไปที่พี่บัวทั้งหมดเลย
อืมครับผมทำไมล่ะครับพ่อ
ครับ ยกยกเว้นแต่องค์ปู่เจ้าตำหนักเท่านั้นเอง
อ๋อ
ครับ
องค์ปู่เจ้าตำหนักก็คืออยู่กับพ่อไม่ไม่ไปไหนเลย
ครับ ไม่ไปไหนครับ แต่น้องส้มฉุนนี่คือเขาชอบอยู่กับพี่บัวตอนนี้
อืม
ส่วนใหญ่
อืมครับผม
ชอบอยู่ทางโน้นเลยครับเพราะว่าทางโน้นเขา
ครับ
คือเขาอ้อนเก่งเขาอยากกินอะไรเขาก็จะได้กินอย่างนี้ครับ
ครับ อ๋อครับครับก็เหมือนว่ามี เอฟ ซี เอาขนมขนมมาให้อย่างงี้
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเขา บางทีเขาก็ชอบขนมบางทีเขาก็ชอบผลไม้อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่เวลาเขามาแล้วเขาชอบตัวไหนแค่นั้นเองครับ
ครับผม
อืม
อืมก็ไม่เป็นไรเนาะถึง
ครับ
ถึงไม่ได้อยู่กับคุณพ่อเนี่ยไม่เป็นไรก็พี่บัวอยู่กับ
แต่ก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับผมก็อยู่กับพี่บัวก็คือพี่บัวก็ยังสามารถอัญเชิญน้องเนี่ยมาเขียนให้ได้เหมือนเดิมเนาะ
ได้เหมือนเดิมครับ
นะครับผมเห็นว่ามีคนนี่อยากได้น้องส้มฉุนไปอยู่ด้วยถูกไหมครับพ่อ
ใช่ครับก็ก็
อ๋อ
คงให้ไปไม่ได้ครับเพราะว่าน้องเขาเต็มใจมาอยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่าเราก็ได้เลี้ยงดูเขาอย่าง อุดมสมบูรณ์แล้วครับ
ครับ
คือเขาอยากได้อะไรเราก็หาให้เขา
ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้ขออะไรเกินกว่าแรงหรอกครับก็แค่ผลไม้ของกินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
อ๋อครับ
ครับอันนี้ก็อยู่ที่สายศรัทธาเท่านั้นครับ
ครับผมอยู่ที่ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภศรัทธาน้องอย่างงี้เนาะ
นะครับ ครับ ครับ
อืม
อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลครับ
นะครับ ครับผม
นะครับ
เนาะก็
อืม
ไม่สามารถบังคับให้ใครมาเชื่อได้เนาะปู่
ครับ
นะครับ
<coughs>
ก็เกี่ยวกับแนวทางของคุณพ่อเนี่ย
ครับ
งวดนี้คุณพ่อฝันดีใช่ไหมพ่อ
ผมฝันว่า น้ำเหมือนน้ำทะเล
ครับ
เหมือนน้ำทะเลแต่ถามว่าลึกไหมไม่ลึกประมาณหัวเข่าอ่ะ
ครับ
แล้วมันเป็นคลื่นเป็นคลื่นออกมาแบบสูงมากเลยสูง
ครับ อ๋อ
สูงน่าจะอยู่ประมาณราคารถปิอัพคันนี้ได้อยู่
ค่ะ
ทางทางที่น้ำอยู่ประมาณสูงประมาณหัวเข่าอ่ะ
อ๋อ ครับ
แต่เป็นคลื่นแล้วกลายเป็นหัวคน หัวคนนี้ใหญ่เท่าองค์มังกรครับ
อ๋อ
หัวคนผู้ชายแล้วก็เอาหัวไปฟาดพื้น
ค่ะ
เขากล่าวว่าฟาดให้แตกแต่หัวเขาไม่แตก
ครับ
แล้วก็เขาเงยขึ้นมาเขาก็ยิ้มใส่ผมอีก
อ้อ
ครับแล้วก็พอคลื่นซัดมาอีกอีกคลื่นหนึ่งอันนี้กลายเป็นหัวผู้หญิง
ครับ
องค์เท่าเอ่อองค์มังกรเหมือนกันแต่เขาเอาค้อนไปทุบหัวเขาให้แตกพอแตกเขาก็เงยขึ้นมาก็หัวเขาก็เละแล้วแตกแล้ว
อ๋อ แต่ผู้ชายไม่แตก
ผู้ชายไม่แตกครับแต่เป็นคลื่นอันนี้คือน้ำเลยนะครับ
อ๋อ
เป็นน้ำเหมือนน้ำทะเล
ครับ
แต่ผมก็ในฝันผมไปเสียบมัน
ครับ
ไปเอ่อไปซ่อมมันว่าอย่างนั้นแหละ
ครับผม
ไปซ่อมมันอยู่สองคนกับลุงเชิด
ครับ
ลุงเชิดคนบ้านยางนี่แหละ
ครับผม
ครับแล้วอันนี้คลื่นมันมาแรงมาก็กลายเป็นหัวคนเลย
อ๋อ
หัวคนนี่ก็ใหญ่เท่าองค์มังกรครับ
ครับ
เขาเอาหัวเขาไปฟาดกับพื้นแต่ไม่แตกแล้วก็เงยขึ้นมาเขาก็ยิ้มใส่
ครับ
แต่ของผู้หญิงเนี่ยก็คลื่นซัดมาอีกข้างหนึ่งเขาก็ไม่แตกแต่เขาเอาไอ้ค้อนน่ะค้อนตีตะปู
ครับ
เขาไปตีหัวของเขาเอง
อืม
เขาตีจนแตกเละซีกหนึ่งเลยล่ะ
อ๋อ หรือว่าหรือว่าเลขจะแตกเละ
นี่แหละ
แตกกระจาย อย่างงี้เนาะ
จ้า
เลขที่คุณพ่อฝันได้เนาะ
ครับ
โอ้ ดูลมมา
ครับ
พอถ่ายคลิปคุณพ่อแล้วลมมาแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับ นั่น
เนาะ เหมือนปู่ท่านจะรับรู้แล้วนะครับ
รับรู้แล้วครับ
อืม แต่ว่าท่านมาให้เป็นปริศนา
ให้เป็นปริศนาครับแต่ว่าส่วนจะตีเป็นตัวเลขนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผมแต่ว่าถามว่าตีได้ยากไหม
ครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากครับ
นะครับ อืม แต่ตามแอดมินน่ะน้ำก็ หนึ่ง อยู่แล้ว
ครับ
ผู้ชายก็ ห้า ผู้หญิงก็ สี่
ครับ
เนาะ แล้วก็หัวกลมๆ
หนึ่งห้าสี่อย่างนี้นะคะเนาะ
ครับหัวกลม
เออ ได้ไหมครับคุณพ่อในลักษณะนี้
ได้ครับ
อื
ตัวนี้คือชัดเจนเลยครับ
ม ครับ เพราะมีผู้ชายกับผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่ามากับคืน
หัวห้าน้ำหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หญิงสี่
ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
อืมคุณพ่อก็ตีเป็นเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
อืมครับ
ผมก็ตีเป็นตัวนี้
ห้าหนึ่งสี่
ครับ
แล้วผมก็จะตีอีกอีกตัวหนึ่ง
ครับ
พอผมก็กันไว้ผมตีไปเฉยๆนี่แหละ
ครับพ่อ
ผมเอาสองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
ครับ
อ๋อ ครับ
หรือไม่ก็สองหนึ่งห้าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
อืมแล้วหัวห้าหัวหกอะไรพวกนี้ก็มันก็ไม่แน่ครับ
เพราะ ครับ ครับ
อย่างนี้นะครับ
เพราะว่ามา สอง คน
ครับ
แล้วก็มีหัวก็ ห้า แล้วก็หนึ่ง
ครับ
ก็เป็นน้ำ
ครับ
เป็น สองห้าหนึ่ง เนาะพ่อเนาะ
ครับอันนี้ก็คือเราตีไปพลางๆไปแบบนั้น
อืม ครับผม
ครับ
ครับ
เนี่ยเลขเนี่ยที่ที่ตีไว้ก็คือทั้งสองหางเนี่ย
ครับ
ชัดเจนมากครับ
อืม ครับพ่อ
แต่ เขาจะมาหรือยังไงอันนั้นก็ สุดแล้วแต่โชควาสนาครับ
ครับผมเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้คือคำฝันก็มีแค่นี้ครับ
อืม ครับผม
นะ
เนาะบางที เอฟ ซี ก็อาจจะว่ากินหลายไอ้กินหลายฝันหลายนี่นะครับกินมากก็ฝันเยอะบางทีคนเราฝันก็ฝันไปทั่วอย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ อืม ครับ
ก็คือมันเป็นแค่ความฝันนะครับ
แต่ว่า งวดที่แล้วนี่ความฝันของคุณพ่อนี่คือไปออกเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งสามตัว
ครับ
เออ
เลยนะคะทะเบียนรถ
ครับ
ครับ
งวดนั้นก็ออกไปหมดเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
<chuckles> เจ้าของไม่เคยได้แตะต้องเลยแม้แต่บาทเดียว
ถ้าเกิด ครับ
ครับ
อืมถ้าเกิดว่าถูกก็ได้รางวัลละสี่พันเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ลอตเตอรี่ก็แม่บ้านเขาก็บางครั้งก็ได้มั่ง
ครับ
ใบหนึ่งสองใบ แต่ว่าก็ไม่เคยถูกกับเขาสักครั้งหรอกครับ
อื มครับพ่อ
ไม่เคยได้เลย
อืมครับ
หรือว่าดวงเราไม่ให้ทางนี้หรือหรือยังไงก็อันนี้ก็ไม่รู้ครับ
สงสัยคุณพ่อ ครับ
ค่ะ
ผมว่าคุณพ่อกับปู่ท่านกับพี่บัวเนี่ยสงสัยจะต้องมาทางแบบบอกมาโปรดภายให้คนอื่นได้ปลดหนี้ปลดสินอย่างงี้มากกว่าครับพ่อ
ครับ เพราะว่าช่วยเหลือคนที่เขากำลังมีหนี้มีสินอยู่ครับ
อืม ครับ
ก็ปลดถ่ายให้เขา
ครับ
บางทีก็ถ้าเขาได้มากได้น้อยอันนั้นก็อยู่ที่จิตศรัทธาของเขาครับ
ครับ
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะเรียกร้องเอาจากเขาได้ครับ
พ่อ อืมครับแล้วแต่กำลังบุญเนาะพ่อเนาะ
ก็แล้วแต่กำลังบุญของเขาครับ
อืมครับ
อืม
แต่ว่าแนวทางนี้ก็ย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นแค่ตัวเลขแนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
อืมแล้วแล้วถ้าไม่ตีเป็นตัวเลขเลยคุณพ่อความหมายของปู่ท่านที่จะมาสื่อสารคุณพ่อคิดว่าปู่มาสื่ออะไรครับ
ก็น่าจะมาสื่อบอกเหตุการณ์หมายถึงว่าบางทีผมอาจจะไปดูแลคนป่วยไหม
อ๋อ
อืมค่ะ
อย่างนี้นะครับ
ครับอาจจะมีคนป่วยมามีผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
ป่วยมาหาคุณพ่ออย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
อืมมันก็ได้ในในหลายแง่เนาะพ่อเนาะ
แต่ก็ยังไม่เห็นเลยครับ
อ๋อ
ครับ เพิ่งฝันเมื่อวานนี้เอง
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานวันที่อะไร วัน
เมื่อวันยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า
ครับ
ค่ะ
ใช่ ฝันตอนยี่สิบเก้า
หรือไม่ก็มาหลังเลขออกหรือเปล่าเนาะ
อืม
ครับ
หรือไม่ก็อาจจะมาหลังหาคุณพ่อหลังเลขออกก็ได้
ค่ะ
ครับ
นะครับอืมคุณพ่อตีเป็นห้าหนึ่งสี่กับสองหนึ่งห้าใช่ไหมพ่อ
ครับผม
อืมครับก็คือในในลักษณะนิมิตฝันคุณพ่อนี่ก็คือฝันรอบเดียว
รอบเดียวครับ รอบเดียว
อืม
ใกล้จะสว่างแล้วครับ
อ๋อฝันตอนใกล้จะสว่างครับ
ตีสามครับ
อืมค่ะ
ฝันตอนตีสาม
ครับ
แล้ว
อืม
พอฝันเสร็จแล้วผมก็ตื่นพอดีเลย
ครับ
ครับ
แล้วขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งได้ไหมพ่อวิชาคุณพ่อที่เรียนมาเนี่ยตอนที่ปู่เจ้าตำหนักท่านมาสอนเนี่ยมาในลักษณะในความฝันนี่ใช่ไหมพ่อ
เอ่อทีแรกก็ทำให้ผมป่วยก่อน
ครับ
ทำให้ผมป่วยก็หาสาเหตุก็ไปหาหมอก็แล้ว ไปทำอะไรมาก็แล้ว
ครับ
ก็เลยมีครูบาอาจารย์ท่านมามาดูให้ มาดูให้บอกว่าจะมีองค์มาอยู่นะ
อ๋อ
ให้รับองค์เขาซะ
อ๋อครับ
พอรับองค์แต่คนที่บอกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นองค์อะไร
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นอัญเชิญองค์ลงเองได้เลย ก็ก็ต้องแต่ง ขันห้าขันแปดแล้วก็แต่งขันครูขึ้น พากันแบบไหว้ครูเลย
ครับ
พอไหว้ครูแล้วอันนี้เชิญองค์ลงมาพอลงมาปุ๊บก็แรกๆก็ไอ้ท่านก็ลงมาพอลงมาเขาเขาก็เลยถามว่ามีองค์อะไรเข้ามา
ครับ
ว่ามีองค์ปู่ท่านมาอยู่ด้วยเขาถามว่าจะรับหรือไม่บอกบอกถ้าไม่รับก็เราก็จะป่วยไปแบบนี้เรื่อยๆ
อ๋อ
เราเดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ปวดแข้งปวดขาปวดท้องปวดอะไรเขาก็ว่าสารพัดแล้วแต่เรา
ครับ
ค่ะ
บอกว่ารับมาแล้วจะดีไหมก็บอกว่าถ้าเรารับก็ต้องมีข้อแม้เขาว่าอย่างนี้
ครับ
ต้องมีข้อแม้ให้เราดูแลรักษาคน
อ๋อ
คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยมาหรือเขาถูกของถูกคุณไสยมาอะไรนู่นนี่นั่น
ครับ
ก็ให้ช่วยรักษาแนวทางแบบนี้ครับ
อ๋อ ก็คือคุณพ่อก็เลยได้มาเป็นเจ้าตำหนัก หรือว่าปู่โสมเขาเขียวจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับ มา
อืม
อยู่เท่าทุกวันนี้ประมาณเบ็ดเสร็จก็น่าจะสามสิบปีได้เลยครับ
อ๋อ ครับผม รู้สึกว่าแบบความรู้เรื่องเป็นศิษย์เป็นสายวิชาเนี่ย วันที่ไปบวงสรวงนี่เห็นคุณพ่อแบบจะเป็นผู้นำเลยนะครับ เหมือนคุณพ่อนี่จะยู รู้แบบเยอะกว่าคนอื่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม ครับ ก็เหมือนแบบคุณพ่อเป็นคนทำพิธี อะไรประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เพราะว่า
ก็วันนั้นก็พากันทำทั้งหมดเลยอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย
อ๋อ ครับพ่อ
ครับ
อืม ครับ แล้ว อืม ขอถามถึงเรื่องงานในวันนั้นได้ไหมพ่อ
ได้ครับ
มีอะไรแปลก ๆ ไหมพ่อ มีความรู้สึกแปลก ๆ อะไรมีไหมพ่อ?
ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้เราก็
บอก
พูดยากเนาะ
อ๋อพูดยากเนาะพ่อเนาะความรู้สึกบางทีองค์เขาดันมา
ครับ
อย่างงี้ใช่ไหมพ่อ?
ใช่ครับหลายหลายองค์อยู่หลายท่านอยู่ครับที่ว่าเป็นในลักษณะอย่างนั้นครับ
อ๋อ ครับ
มันมีหลายท่านอยู่
ครับ
ที่เป็นมีอาการบางคนก็ร้องบางคนก็ดิ้นบางคนก็ชักอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
มีหลายท่านอยู่ครับ
ครับ
อย่างนี้นะมันแล้วแต่ของของเขาจะมาในลักษณะยังไงครับ
ก็คือวันนั้น ครับ ก็คือเป็นวันแบบรวมเป็นยานใหญ่ที่เขามากัน
เขาเรียกว่ารวมเทพ
อ๋อ รวมเทพ
ครับวันที่รวมเทพรวมครู
อืม ครับ
เอ่อแต่ละสายยานที่จะมารวมตัวกันทั้งหมดครับวันนั้น
ครับ
มาเยอะมาหลายท่านด้วย
อืมครับ ครับ
มาทุกทิศเลยวันนั้น
อ๋อ ก็เขียนเยอะอยู่นะวันนั้น
ครับ
ค่ะ
ที่คุณพ่อเนี่ยก็ได้พาหลาย ๆ ท่านนี่ทำพิธีนะครับผม
ครับ ก็วันที่ยืนวงกลมนั้นเขาเรียกว่าเปิดธรณีครับ
เปิดธรณี
ครับ
ค่ะ
วันนั้นพากันเปิดธรณีแล้วก็เปิดที่เปิดทาง
อืม ครับ
เขาเรียกว่าสวดยกภูมิเปิดภูมิเขาเรียกว่าเปิดภูมิบ้านครับ
อ๋อ ครับ
เปิดภูมิธรณี
ครับ
วันนั้น
ครับพ่อ
ครับ
แล้ว แล้วสมมุติถ้าอยากมีคนมาเรียนวิชากับคุณพ่อนี่ คุณพ่อสอนให้ไหมพ่อ?
ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยได้สอนให้ใครเลย
อ๋อ
ครับ
ครับ ก็คือ
กลัวเขาว่าเอาไปแล้ว
วิชา
กลัวเขาไปใช้แบบในทางที่ผิดหรือทางยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ก็เอ่อส่วนมากก็จะพาไป จะพาเขาไป ก็อยู่ที่คนเขาจะเอาใจใส่หรือไม่แค่นั้นเองครับ
อื
ถ้าเขาเอาใจใส่เขาก็ได้วิชาตัวนี้ไป
มครับ ครับ
ครับ ถ้าเป็นลูกเป็นหลานหรือว่าเป็นสายยานด้วยกัน ผมก็ให้เขาไปเหมือนกันครับ
อืม ถ้าเป็นลูกหลาน สเอ่อสายเลือดเดียวกัน
ครับ
อย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
จะเพราะว่าเรารู้ใจเอ่อเขาแล้วครับอย่างนี้นะรู้ใจเขาแล้วว่าเออคนคนนี้สมควรที่จะใช้ได้
ครับ อืม ครับ
ก็เอาไป
ครับ
อย่างนี้ครับ
เหมือนยกตัวอย่าง อย่างพี่บัวเนาะ
ครับ
ในอนาคตคุณพ่อก็อาจจะได้ประสิทธิ์ประชา ประสิทธิ์ประสาทวิชาต่อให้กับพี่บัว
ครับ
นะครับ หรือว่าคนน้อง ๆ คนถัด ๆ ไป อย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อืม ครับ ก็ถือว่า
ก็ยังลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่ว่าอยากได้นั้นก็ให้ได้แต่ว่าจะต้องดูว่าเขาจะไปรักษาได้ไหมแค่นั้นเอง
อืม ครับ
ถ้าเขารักษาได้ก็ยินดีที่จะให้เขาครับ
ครับผม ยินดีที่จะสอนที่จะให้นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม ครับ ก็มีหลายอย่างเลยเนาะที่ว่าแอดมินนี่ไม่เคยเห็น วันนั้นก็ได้ไปเปิดหูเปิดตาเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็ได้ไปเจอปกติก็เคยเห็นอยู่ครับงานบวงสรวง
ครับ
แต่ว่าอันนี้มัน เขาบวงสรวงคนละแบบ อันนี้เป็นบวงสรวงแบบเหล่าเทพเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อืม ก็คือ
อันนี้เขาบวงสรวงไอ้มันก็ไม่เชิงบวงสรวงหรอกครับ อันนี้คือเขาไหว้ครูโดยตรงเลย
อืมครับ
ไหว้ครูเพราะว่าปู่เขาภูมิบ้านเขาปิดครับ
ครับ
ภูมิธรณีปิด
ครับ
ก็เลยเปิดให้ญาณบารมีของปู่เอ่อขึ้นมา ให้ท่านมีพลังมีอำนาจเหมือนเดิม เพราะว่าท่านจะมองอะไรไม่เห็นเลย
ครับ อืมครับพ่อ
ครับ นี่แหละ เพราะว่าก็เลยต้องพากันรวมตัวกัน แล้วก็ทำพิธีตัวนี้ให้ท่าน
อ๋อ ครับ
เพราะให้ญาณบารมีของท่านได้เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าปิดมาน่าจะเป็นปีแล้วล่ะ
อ๋อ
ปิดท่านมาน่าจะเป็นปีแล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าท่านพลาดบ่อย
อืมครับพ่อ
พลาดบ่อยมาก
ครับ
ถ้ายานท่านเปิดนี่คือท่านจะแม่น <coughs> แม่นมากๆเลย
อ๋อครับ
ครับ ถ้าท่านให้โชคให้ลาภนี่คือแม่นมากๆครับ
ครับพ่อ อืม ก ก็ถือ
ตามตามที่ผมรู้มา เพราะว่าเคยเคยเดินด้วยกัน และเคยไปปฏิบัติด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ญาณของท่านแม่นมากครับ
ครับพ่อ อืม ก็ถือ
แต่คราวนี้เนื่องจากท่านแบบผิดพลาดเอง
ครับ
แล้วก็ภูมิบ้านก็ปิด
ครับ
สถานที่เจ้าที่เจ้าทางอะไรพวกนี้ก็ปิดหมดครับ
ครับผม
ก็ท่านก็เลยมองอะไรไม่ค่อยเห็นครับไม่ค่อยชัด
อืมครับ ก็เลยจะติน ติดขัดไป อย่างงี้ใช่ไหมพ่อ
ครับติดขัดไปหมดเลยครับ
อืม
นี่แหละครับ
ครับ อ๋อ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะ ไป
ครับ
ค่ะ
การไปร่วมงานกัน ไปช่วยกันทำให้อะไร อะไรให้มันดีขึ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ ก็เหมือนกับเป็นเรื่องดีของคุณพ่อด้วยนะครับ ไป
ครับ
ค่ะ
ก็จะส่งเสริมบุญบารมีเนาะพ่อเนาะ
ครับ <coughs> คือเราไปช่วยกันไปหนุนกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ให้ท่านได้มีบารมีมีญาณบารมีเอ่อ สูงขึ้นเหมือนเดิม
ครับ ครับผม
เหมือนที่ท่านเคยมีครับ
ครับ เนาะ ครับ
นี่นะให้ท่านกลับมาคืนเหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับผม
อืม
เนาะ ก็สำหรับแนวทางมีแค่ ห้าหนึ่งสี่ กับ สองหนึ่งห้า ใช่ไหมพ่อ
ครับผม
อ๋อ ครับ ๆ ถ้า ถ้าหลัก ๆ คุณพ่อชอบนี่ชอบไปทางตัวไหนมากกว่ากัน
ก็ผมชอบในสองหนึ่งห้าครับ
อ๋อ ครับ แต่ว่าตีได้ สอง แบบนะพ่อเนาะ
ครับ
เนาะ อันนี้เอาตามคุณพ่อ
แต่แต่หลักๆเลยนะคือผมชอบสองหนึ่งห้า
ครับ ครับ สองหนึ่งห้า
ครับ
เนาะ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเหมือนพ่อ หรือว่าจะตีเป็นตัวอื่น อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะพ่อเนาะ
ก็ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ดวงวาสนาของท่านเองครับนะครับ
อืม ครับ ครับ
อันนี้คือไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรเลยก็
ครับ
ค่ะ
อยู่ที่ว่าท่านพอใจที่ว่าจะมาแบบนี้ไหม
ครับ
หรือท่านจะพอใจไปอีกอีกแบบหนึ่งไหมอะไรประมาณนี้ครับเนาะครับ
ครับ ครับผม จะตีเป็นตัวอื่นก็ได้ อย่างงี้นะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าแอดมินก็ตีเหมือนกันเลยเนาะ
ครับ
อืมครับ
ห้าหนึ่ง
สวยสวยอยู่
สี่ เนาะ ค่ะ
ครับ
สอง
เลขสวย
ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้าก็ได้
ครับผม
ค่ะ
สองหนึ่งห้าเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
ครับ
ครับมันมีตัวขึ้นตัวลงอยู่ครับตอนนี้
อืมครับ เนาะ
อืม
นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมาก ๆ นะครับขอบคุณ
ครับ คร
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ับครับสวัสดีครับ
ะ
นะครับ เป็นแนวทางของปู่สมโค้งสุดท้ายนะครับ เสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ มีโชค มีลาภ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านเลยนะครับ ก็จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ